สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวปูอีกแล้วค่ะ กับช่องปูนาพารวยค่ะ มื้อนี้สาวปูกสิพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปตามแนวทางหวยรัฐบาลของคุณพ่อวิชัยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ รับชม รับฟังเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจเนาะค่ะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับพ่อวิชัยเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้หวยมาหลายงวดแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ หวยรัฐบาลค่ะ แต่สำหรับสาวปูเนาะค่ะ คลิปนี้สิเป็นคลิปแรกค่ะ สำหรับพ่อวิชัยเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของสาวปูที่ไปตามแนวทางหวยของพ่อวิชัยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่สาวปูเนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะ ให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ เพราะว่าสาวปูก็เป็นช่องน้องใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็คนติดตามก็ยังมีน้อยค่ะ พี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปูแหน่เด้อค่ะ เอาย่างมาพ้อเพิ่นกำลังกินข้าวพอดีค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกินข้าวแล้วก่อนเนาะ อันพ่อวิชัยเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วพอดีค่ะ สาวปูก็สิมาถามแนวทางเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อวิชัย
หวัดดีหวัดดี
ค่ะ มื้อนี้อันสาวปูก็สิมาถามแนวทางเนาะค่ะ เลขเด่นค่ะ เลขเด่นรัฐบาลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน
เอาแปดเอาแปดเอาแปด
2567 เนาะค่ะ
แปด
โอ้ คุณพ่อเอาฟัน 8 ตัวเดียวบ่ค่ะ
แปดเลขล่างเด้อ
โอ้ เอาเดี๋ยวสิให้พ่อเราอันเขียนเลขให้เนาะค่ะ
ไปเขียนเอาเด้อ
เดี๋ยวสิไปเขียนใหม่ให้พ่อเราเขียนจับเลขให้ก่อน แต่ว่าเพิ่นว่า 8 8 มาค่ะ 8 มื้อนี้ก็สิมาเอาแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ ของพ่อวิชัยค่ะ อันเอาเลขเด่นค่ะพี่น้อง ก็ให้เพิ่นเขียนให้อยู่ค่ะตอนนี้ แต่ว่าเพิ่นว่า 8 มาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง วิ่ง 8 ไว้เด้อค่ะพี่น้อง วิ่ง 8 ไว้ แต่ว่าถ้าพี่น้องมักตัวใดกะจับใส่ได้ค่ะ
ตรงนี้ละ
นี่ค่ะ อุ้ย คือบ่โฟกัส บนล่างเนาะค่ะ
บ่หลายตัวเลย
เลข บนกับสองคู่ ล่างกับสองคู่ แต่ว่าเพิ่นว่าล่างมา 8 ค่ะ บนนี่มา 0 บ่อีพ่อ
บนมา 07 กับ 03
อ๋อ ตัวเด่นก็คือ บนเด่น 0 แม่นบ่ค่ะ
บนเด่น 0 ล่างเด่น 8
ล่างเด่น 8 ค่ะ
คิดว่าสิว่าเขามันก็เขาคงว่าแล้ว
อัน
วันนี้กัน
งวดนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะค่ะ ที่สาวปูมาหาเพิ่น
มักศูนย์นะครับ ซื้อศูนย์นะครับ จะออก 00 นี่
งวดว่าหันนี่พ่อให้ตัวใดก่อนค่ะ
ให้ 03 กับ
ให้ 03
09 เลขล่าง เจ้าของก็ซื้อ 03 09 ตัวละหมื่น
เลขมันพัน
เบิด 200
มันพันมาเบิ้ล 00 เนาะ
อ๋อ ก็เบิ้ล 00 ตัว
<laughs> ถ้ามันบ่ออก 00 มันก็สิเป็น 03 อีพ่ออยู่ดีเนาะ
03 09 ก็เห็นอยู่ 03 บ่ 00 นี่
จ้ะ
หำบ่คิดว่ามันสิออกไปฮอดปานนั้น ว่าสิซื้อ หำบ่ได้ซื้อ ถ้าซื้อบ่หลาย ยามใดก็ซื้อส่ำนั้นล่ะ ถืกหมื่นสองหมื่นก็เบิด 200-300 นี่ล่ะ
เนาะค่ะ อันนี้มันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เฮาก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ บอกถึงว่า
ตัวหนักกัน
เฮาก็ซื้อ
85 87
ซื้อไว้ฟังเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ
บอกตัวหนึ่งยันมามาอยู่ติ
ตัวใดพ่อ
ตัวหนึ่งยันมามาอยู่
หนึ่งบ่ ดับหนึ่งบ่
มันดับ เฮาเฮ็ดได้จังซั่น
โอ้ อันนี้เป็นสูตรของอีพ่อ เป็นสูตรของพ่อวิชัยโดยตรงเนาะค่ะ สูตรของเพิ่น สูตรลับของเพิ่น
สูตรนี้มันโดนและดี ตั้งแต่โดนและดี ตั้งแต่หลวงพ่อแดงยังอยู่กันพอดี ว่าแต่ว่าตัวไหนเด่นเพิ่น เอาตัวนั้นล่ะ เราใส่บันไดนี่ห้วย ทีละ 40,000 50,000 เลยเว้ย เราวิ่งมาเลย
เป็นเลขวิ่งเนาะ ย้ำให้ท่านผู้ชมฟังแน่ว่าตัวใดแท้ก็ค่ะ
มีหม่องย้ำ มีแต่แปดตัวเดียวล่ะ เลขล่างเว้ย
โอ้ มั่นใจแปดขนาดเนาะค่ะ
เฮ็ดได้แปดก็เอาแปดแล้วเนาะ เดี๋ยวตัวอื่นบ่ได้ดิ
แปดล่างค่ะพี่น้อง แปดล่าง ศูนย์บน
ว่าตัวอื่นมันก็บ่ถือแล้ว เฮาเฮ็ดได้ตัวนั้นเด้
เพิ่นให้มา
ตัวนั้นแน่ ตัวนี้แน่ เพราะว่าให้ตัวเดียว เดี๋ยวพอให้ตัวเดียวล่ะ
โอ้ มันบ่สัตว์
เอาศูนย์ตัวเดียวล่ะ
มันคือบ่สัตว์อ่ะ
ออกมา
เพิ่นให้มา ล่าง 87 กับ 85 เนาะค่ะ บน 03 กับ 07 แต่ว่าเพิ่นว่ามาแปด
ยังไม่ท้อง
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเนาะค่ะ อันบ่มัก 87 85 ท่านผู้ชมก็เอาเลขอื่นใส่ได้ค่ะ
เอาเลขอื่นใส่เอา บ่มัก
ถ้าบ่มัก บ่มักก็อย่าซื้อ เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ นี่เพิ่นกำลัง เพิ่นกินข้าวเฮาก็แล้วค่ะพี่น้อง นั่นอีพ่ออีแม่
นี่คือ
อีเมียสองคนนี่เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังนี่พี่น้องเบิ่งละ <laughs> อันนี้ก็คำนวณเลขคือกันนี่ค่ะ นี่ เพื่อนน่ะ
มันเป็นวันศุกร์นี่
เลขออกอันวันที่ 1นี่เป็นวันหยังก่อน
วันศุกร์
วันศุกร์เนาะพ่อเนาะ
นี่เรียนศูนย์
ไม่ไง เออไม่ไงเด่นศูนย์
เรียนศูนย์ตัวเดียว
เออเด่นศูนย์ตัวเดียว
03กับ07เลยบน แสวันศุกร์แสงประหัสเป็น
ศุกร์ก็ยังหัน
นี่เด้
อันนี้ก็แม่บุญชูค่ะ แม่บุญชู
มัน
เพิ่นว่าเด่นศูนย์เพิ่นว่าศูนย์ตัวเดียวเพิ่นว่า เพิ่นเขียนไว้พี่น้องพูดนะ เพิ่นก็คำนวณคือกันดินี่
ข้าน
ไก่ฮอดมือแล้ว
วันศุกร์
นี่6 8
นี่มันไม่00นี่
เลขสามตัว6863
โอ้มันบ่ถือ
อันนี้ก็4004
646 62ก็ไม่
ฮะ
ได้
อันนี้ก็เขียนไว้บ้าน
มันบ่ถือตัว
ขอบคุณพ่อตั้งใดกะขอบคุณสำหรับแนวทางเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลเนาะค่ะ
ไม่เชื่อกู
เนี่ย
เขามึงมาถ่ายรูปหมู่นะซึ่งเขาเบิ่งคักแน่
ค่ะ มาสรุปรัฐบาลไทย 1 พฤศจิกายน 2567 ของพ่อวิชัยเนาะค่ะ เมื่อกี้เพิ่นก็จมให้สาวปูเนาะค่ะว่า โอ้ย คนอื่นมาเอาคักเอาแน่แล้ว อันมึงเขาก็มาหากูว่าซั่นค่ะ อันสาวปูเพิ่งเฮ็ดช่องเนาะค่ะ เพิ่งจะเฮ็ดช่องอันหวยเนาะค่ะ พี่น้องคะ อันก็เลยอันเฮาก็ไปหาเพิ่นจ้ะพี่น้อง ที่จริงก็ฮู้มาโดนแล้วล่ะค่ะว่าเพิ่นน่ะก็ให้เลขมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้แม่นอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นเจคู่กับพ่อของสาวปูนี่ล่ะค่ะพ่อสาวปูอีกผู้หนึ่งเนาะจ้ะมาเข้าเรื่องของพ่อวิชัยเนาะค่ะ เด่นบนเพิ่นว่าบน0เนาะค่ะล่าง8 03 07ค่ะ87 85ค่ะ เพิ่นว่าถ้าบ่มัก7ถ้าบ่มัก5สามารถเอาตัวอื่นมาใส่ได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่า8ล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องคะเอาจังใดก็ฟังไว้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ ถ้ามันบ่มาล่างมันอาจสิมาบนก็ได้ค่ะพี่น้องเฮาก็ซื้อกันไว้บนล่างเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวปูก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ขอให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ จงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ มีแต่ความเฮงๆหมานๆอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ